สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Guru G ช่องนี้คือแหล่งรวมข้อมูลรีวิวและการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีทันสมัย ทั้งยานยนต์เครื่องบินรบและเรือรบขนาดใหญ่ที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับสุดยอดนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงโลกการทหารและการเดินเรือของศตวรรษนี้ และวันนี้เราจะพามารีวิวหนึ่งในเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทรงพลังที่สุดของโลก เรือ CVN-78 หรือที่รู้จักกันในชื่อ USS Gerald R. Ford ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Gerald R. Ford ลำแรกของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา เรือลำนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของพลังทางทะเลที่แท้จริง มันไม่ได้เป็นเพียงเรือขนาดใหญ่ธรรมดา แต่เป็นฐานทัพเคลื่อนที่กลางมหาสมุทรที่สามารถบรรทุกเครื่องบินรบจำนวนมาก และสามารถสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารได้ทั่วโลกแบบไร้ขีดจำกัด จุดเด่นสำคัญของ CVN-78 คือระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์แบบใหม่ที่ให้พลังงานสูงกว่าเรือรุ่นก่อนหน้า และช่วยให้เรือสามารถปฏิบัติภารกิจได้ต่อเนื่องยาวนานโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง นอกจากนี้ CVN-78 ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีเครื่องยิงเครื่องบินด้วยระบบแม่เหล็กไฟฟ้า หรือ EMALS ที่มาแทนที่ระบบเก่าอย่างแอร์คตาพันไอน้ำ ระบบใหม่นี้ช่วยให้การปล่อยเครื่องบินเป็นไปอย่างนุ่มนวล ประหยัดพลังงานและสามารถรองรับอากาศยานได้หลากหลายประเภท ตั้งแต่เครื่องบินรบขับไล่เจ็ตสมัยใหม่ไปจนถึงโดรนไร้คนขับที่เป็นกำลังสำคัญของอนาคต ด้านโครงสร้างของเรือถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้มีความมั่นคง แข็งแรงและรองรับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้มากขึ้น ดาดฟ้าบินของ CVN-78 มีพื้นที่กว้างกว่าเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นเก่า และมีระบบจัดการจราจรทางอากาศที่ล้ำสมัย ทำให้สามารถปล่อยและรับเครื่องบินได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เรือลำนี้ยังมีระบบเรดาร์แบบ Active Electronically Scan Array ที่ทันสมัยสามารถตรวจจับภัยคุกคามได้รอบทิศทางและในระยะไกล ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับการปฏิบัติการ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตนเองด้วยอาวุธต่อต้านอากาศยานและขีปนาวุธ เพื่อปกป้องตัวเรือจากการโจมตี ในแง่ของลูกเรือ CVN-78 สามารถรองรับกำลังพลนับพันคนแต่มีการใช้ระบบอัตโนมัติที่ช่วยลดภาระงาน ทำให้จำนวนลูกเรือน้อยกว่าเรือชั้นก่อนๆอย่างนิมิตคลาสในขณะที่ยังคงประสิทธิภาพสูงสุด ถือเป็นการผสมผสานระหว่างพลังงาน เทคโนโลยีและความสามารถในการรบเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เมื่อพูดถึงเครื่องบินที่สามารถบรรทุกได้ CVN-78 สามารถรองรับเครื่องบิน F-35C Lightning II ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่ล่าสุด รวมถึง FA-18 Super Hornet เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า E-2D Advanced Hawkeye และเฮลิคอปเตอร์ Seahawk ที่ช่วยเสริมขีดความสามารถทางทะเลได้อย่างครบวงจร อีกหนึ่งคุณสมบัติที่โดดเด่นคือพลังงานนิวเคลียร์ของเรือที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้มากพอที่จะรองรับระบบอาวุธอนาคต เช่นอาวุธเลเซอร์กำลังสูงซึ่งคาดว่าจะถูกติดตั้งในไม่กี่ปีข้างหน้า นั่นหมายความว่าเรือลำนี้ไม่เพียงเป็นอาวุธของปัจจุบัน แต่ยังพร้อมสำหรับการปรับปรุงและต่อยอดสู่เทคโนโลยีในอนาคต เรือบรรทุกเครื่องบิน CVN-78 ยังถือเป็นเครื่องมือทางการทูตที่ทรงพลังของสหรัฐอเมริกา เพราะทุกครั้งที่เรือลำนี้ถูกส่งไปประจำการในพื้นที่ต่างๆของโลกจะเป็นการแสดงถึงอำนาจทางทะเลและสร้างแรงกดดันเชิงยุทธศาสตร์ต่อคู่แข่งอย่างชัดเจน เมื่อมองไปที่อนาคตในปี 2025 CVN-78 จะยังคงเป็นหัวใจสำคัญของกองเรือสหรัฐอเมริกา ที่สามารถสนับสนุนการปฏิบัติการได้ทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการรบการรักษาสันติภาพหรือการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่า CVN-78 ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรือบรรทุกเครื่องบินธรรมดา แต่คือเทคโนโลยีแห่งศตวรรษที่สะท้อนถึงความก้าวหน้าของวิศวกรรม การทหารและพลังงานนิวเคลียร์ที่ถูกนำมาใช้เพื่อสร้างความแข็งแกร่งของประเทศ ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวและการนำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหาร เรือรบ และเครื่องบินรบสมัยใหม่อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Guru Ji เพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่น่าสนใจในอนาคต